เพราะต้นไม้เทพหยินขณะบำรุงวิญญาณที่เหลืออยู่ ได้ทิ้งวิชาควบคุมไว้ในวิญญาณที่เหลืออยู่ ทำให้ผู้แข็งแกร่งในวังเต่าฟ้าที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ตายอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่ถูกควบคุม ผู้เฝ้าสุสานพูดอย่างช้าๆอย่างนั้นเหรอ โม่ชิงและคนอื่นๆได้ยินก็เข้าใจขึ้นมาทันที แม้วังเต่าฟ้าจะพ่ายแพ้ ต้นไม้เทพหยินก็ถูกเจ้าสำนักสู้ตายทำลาย ไม่คิดว่าเขาจะไม่เพียงแต่ไม่ตาย กลับยังรอดมาได้ และยังลบบันทึกทั้งหมดของยุคกูหลิง คนผู้นี้คือต้นไม้เทพหยิน วิญญาณต้นไม้ที่สร้างขึ้นมา อาจจะเรียกว่าเป็นหุ่นเชิดก็ได้ ผู้เฝ้าสุสานพูดอีกครั้ง ขณะพูดก็มองโม่ชิงซูแวบหนึ่ง นี่หลี่ซินเยชายชราในชุดผ้าป่านและมู่หลิน คิ้วกลับขมวดแน่น ตามที่ผู้เฝ้าสุสานพูด ต้นไม้เทพหยินเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง เลี่ยนเซียนติ่งเคยพูดว่า พ่อของเสี่ยวหลิงเอ๋อ ตอนนี้เพียงแค่ปิดด่านเพื่อทะลวงสู่แดนเทพที่แท้จริง แม้วังเต่าฟ้าในยุคกูหลิง ก็ถูกต้นไม้เทพหยินทำลาย พลัง ย่อมต้องอยู่เหนือกว่าแดนเทพที่แท้จริง อีกฝ่ายต้องการจะกำจัดเสี่ยวหลิงเอ๋อ พ่อไม่น่าจะต้องยุ่งยากขนาดนี้ สงครามครั้งนั้นแม้ต้นไม้เทพจะชนะ แต่ก็เป็นชัยชนะที่ยากลำบาก อาจจะพูดได้ว่าพลังของเขาทั้งหมดถูกทำลาย ประกอบกับสงครามครั้งนั้นทำลายทั้งดินแดนเทพ ทำให้พลังปราณฟ้าดินลดลงอย่างมาก ทรัพยากรบำเพ็ญเพียรนับไม่ถ้วนถูกทำลาย ผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนตาย ไม่มีทรัพยากร ไม่มีวิญญาณผู้แข็งแกร่ง ข้าคาดว่าพลังของต้นไม้เทพในตอนนี้ อย่างมากก็ฟื้นฟูได้แค่กึ่ง แดนเทพที่แท้จริงราวกับมองเห็นความสงสัยของหลายคน ผู้เฝ้าสุสานอธิบาย อย่างนั้นเหรอเอาล่ะ ถึงตาข้าพูดแล้ว โม่ชิงซูผู้แทรกขึ้นมาทันที สายตาของเขาจับจ้องไปที่เสี่ยวหลิง ข้าได้รับคำสั่งจากนายท่าน ตามหาคนที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่เคยมีเบาะแสเลย จนกระทั่งข้าได้พบกับเด็กหญิงคนนี้ ราชาเซียนอายุสี่ ขวบ ตอนนั้น ข้าก็สงสัยว่านางเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่สามารถควบคุมได้ จึงปรากฏตัวขึ้นพูดคุยเพื่อยืนยัน แต่นางเพียงแค่บอกว่าตามหาไปอวิน ไม่ได้กล่าวถึงคนอื่นเลย ข้าจึงไม่ได้ทำอะไร กลับไปรายงานนายท่าน นายท่านชั่วขณะหนึ่งก็ไม่สามารถยืนยันได้ เด็กหญิงคนนี้ เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือไม่ จนกระทั่งข่าวจากทะเลเจี้ยล้วนมาถึง อือโมชิงและคนอื่นๆได้ยิน ก็ขมวดคิ้วแน่น ข่าวจากทะเลเจี้ยล้วนเหรอ ข่าวอะไร เจ้าพูดถึงเรื่องของไปอวีเหรอ ทันใดนั้นโม่ชิงก็เหมือนนึกอะไรขึ้นได้ พูดขึ้นมาว่า ใช่แล้วเจ้าหมอนั่นอินเทียนตี้ ในเมื่อรู้ว่า ทะเลเจี้ยล้วนของพวกเจ้าถูกผู้แข็งแกร่งลึกลับคนหนึ่งบอกให้ยอมแพ้ ผู้แข็งแกร่งลึกลับคนนั้น คือคนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของนายท่าน เหอพูดถึงแล้วอินเทียนตี้ก็มีสมองอยู่บ้าง อาศัยการถอยทัพของเจ้าแห่งดินแดนปีศาจ กลับคาดเดาได้ว่า เด็กหญิงคนนี้คือเลือดเนื้อเชื้อเคือยของผู้แข็งแกร่งลึกลับ นี่ทำให้เรายืนยันตัวตนของเด็กหญิงคนนี้ได้ โม่ชิงพูดไม่หยุด ดังนั้นเจ้าจึงโยนแผ่นหยกออกไป ล่อลวงเขาให้โจมตีวังเต่าฟ้าแห่งนี้ เจ้ารู้ว่า คุณย่ากับวัวดำตัวใหญ่สนิทกับหลิงเอ๋อ พวกเขาตกอยู่ในอันตราย หลิงเอ๋อจะต้องมาแน่นอน แล้วก็พาเรามาที่นี่อย่างราบรื่น หลี่ซินเยเว่พูดแทรก หรือว่าเจ้าไม่กลัวว่าเราจะไม่สนใจ ทำให้แผนล้มเหลว โม่ชิงพูดแทรกเหอะ ข้าก็คิดอยู่ เพราะบนตัวเด็กหญิงคนนี้มีอาวุธเทวะที่แท้จริง ของในสุสานเทพอาจจะไม่สนใจ ดังนั้น บนแผ่นหยกก็ปรากฏของของอินเทียนตี้ โม่ชิงซูหัวเราะเห่อเห่อ เข้าใจแล้วโม่ชิงและคนอื่นๆได้ยิน ก็เข้าใจไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าหมอนี่จะวางแผนเก่ง ทุกอย่างดูเหมือนจะสมเหตุสมผล ไม่เห็นร่องรอยของแผนการเลย เอาล่ะ สิ่งที่พวกเจ้าอยากรู้ก็บอกหมดแล้ว น้องสาวเรียกพ่อของเจ้าออกมาเป็นไง มิฉะนั้นข้าอาจจะฆ่าเจ้านะ น่ารักขนาดนี้ ข้าก็ไม่อยากจะลงมือเหมือนกัน โม่ชิงซูโบกมือ มองเสี่ยวหลิงแล้วพูดว่า เรในขณะนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ได้ยินดังนั้นโม่ชิงซูก็ขมวดคิ้วทันที ใครเขามองไปที่เสี่ยวหลิน เพราะเสียงนั้น ดังออกมาจากตัวเสี่ยวหลิน ท่ามกลางสายตาของเขา เห็นเพียงหงเหยียนค่อยๆบินออกมาจากตัวเสี่ยวหลิน เห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้เขาเป็นคนพูด เจ้าเจ้าจะเห็นหงเหยียนได้อย่างไร ผู้เฝ้าสุสานที่เหลือลมหายใจเพียงครึ่งเดียว ดวงตาที่ขุ่นมัวก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ตอนนั้นลู่หมิงมาถึงที่นี่ หลังจากถามเขาเกี่ยวกับยุคกูหลิงแล้ว ก็ทิ้งวาสนาแห่งเทพไว้ให้เขาไม่น้อย เพื่อขอบคุณลู่หมิง เขาจึงมอบหงเหยียนที่เกือบจะพังทลาย และเหมือนของเสีย ให้กับลู่หมิง แต่ตอนนี้ อาวุธเทวสถาปัตยกรรมนี้กลับถูกซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ เป็นไปได้อย่างไร ต้องรู้ว่าแม้แต่ในยุคกูหลิง ต้องการจะซ่อมแซมอาวุธเทวหลัก ที่เกือบจะเหมือนของเสียให้สมบูรณ์ ก็เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง ตั้งแต่คนนั้นมาถึงที่นี่ผ่านมานานเท่าไหร่แล้ว ก็แค่สองสามปี สองสามปี คนนั้นก็ซ่อมแซมอาวุธเทวหลักนี้เสร็จแล้ว เขาเป็นใครกันแน่ ผู้เฝ้าสุสานคิดในใจทั้งตกใจทั้งสงสัย ในฐานะผู้เฝ้าสุสาน เขาไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ แต่ก็ยังผ่านวังเต่าฟ้าแห่งโลกวิญญาณแท้ จากปากของคนที่เข้ามา ก็รู้ว่ายุคสมัยนี้เป็นอย่างไร ทรัพยากรบำเพ็ญเพียรขาดแคลน แดนเทพกลายเป็นเพียงตำนาน อาจจะพูดได้ว่า ยุคสมัยนี้ไม่ถึงหนึ่งในหมื่นของยุคกูหลิง การซ่อมแซมอาวุธเทวสถาปัตยกรรม ในยุคกูหลิง ก็เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงยุคสมัยนี้ แต่คนนั้นกลับใช้เวลาเพียงหนึ่งสองปี ก็ซ่อมแซมอาวุธเทวหลักเสร็จแล้ว ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ อาวุธเทวหลักโม่ชิงซูเมื่อเห็นหงเหยียน ก็ตกใจอย่างมาก ทำงานอยู่ข้างๆต้นไม้เทพหยิน เขาย่อมต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาวุธเทวะ อาวุธเทวะมีสี่ระดับคืออาวุธเทวะแท้ อาวุธเทวะหลักอาวุธเทวะสร้างโลกและอาวุธเทวะหงส์ อาวุธเทวะหลักแม้แต่ในยุคกูหลิงก็ไม่ค่อยมี เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นในยุคนี้ และยังเป็นชิ้นที่สมบูรณ์ หงเหยียนขี้เกียจที่จะพูดพร่ำทำเพลงกับโม่ชิงซู เห็นเพียงเขาสั่นเบาๆ แสงสีแดงพุ่งออกไป พุ่งเข้าใส่โม่ชิงซู แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว ทำให้โม่ชิงและคนอื่นๆรู้สึกถึงอันตรายถึงชีวิต พวกเขามีลางสังหรณ์ที่รุนแรงว่า หากตนเองเป็นโม่ชิงซู ต้องตายแน่นอน บนตัวเจ้าอาจจะมีอาวุธเทวหลัก โม่ชิงซูไม่มีท่าทีสุภาพอีกต่อไป ใบหน้าบิดเบี้ยว ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ขณะพูดมือทั้งสองก็ขยับ กลับระเบิดพลังอันน่าสะพรึงกลัวระดับจักรพรรดิติ้น แต่เมื่อเผชิญหน้ากับอาวุธเทวหลักอย่างหงเหยียน ไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดิติ้น แม้แต่จักรพรรดิลายก็ต้านทานไม่ได้ เพียงแค่การโจมตีเดียวโม่ชิงซูก็กลายเป็นเงามืด เกือบจะสลายไป ช่วยเจ้ายังคิดจะวางแผนกับนายท่าน หน้าขันเสียงดูถูกของหงเหยียนดังขึ้น โม่ชิงซูไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง เพียงแค่จ้องเสี่ยวหลิงอย่างดูเดือด สุดท้ายทั้งร่างก็กลายเป็นกิ่งไม้ กิ่งไม้นั้นดูธรรมดา แต่พลังที่แผ่ออกมากลับน่ากลัวอย่างยิ่ง อาจจะพูดได้ว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าหงเหยียนเลย ตายเสียงต่ำดังออกมาจากกิ่งไม้ ทันใดนั้นเห็นเพียงกิ่งไม้กลายเป็นดาบแหลมคม แทงเข้าใส่เสี่ยวหลิงอย่างแรง ต้องการจะฆ่านางด้วยดาบเดียว การโจมตีระดับกึ่งเทพเหรอ นี่คือไพ่ตายของเจ้า เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีนี้ หงเหยียนพูดเบาๆ จากนั้นก็กลายเป็นชุดเกราะ ห่อหุ้มเสี่ยวหลิงไว้อย่างแน่นหนา เสียงเหมือนเหล็กชนกันดังขึ้น ดาบที่กลายเป็นกิ่งไม้แทงเข้าใส่ชุดเกราะ คลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็กระจายไปรอบๆสีหน้าของโม่ชิงและคนอื่นๆเปลี่ยนไปอย่างมาก การเคลื่อนไหวก็รวดเร็วอย่างยิ่ง พลังแก่นแท้ระเบิดออกกลายเป็น เกราะป้องกันทุกคน ผ่านไปครู่ใหญ่คลื่นพลังถึงได้สลายไป โม่ชิงและเจ้าเมืองใหม่หลายคน มุมปากมีเลือดไหลซิบๆหลี่ซินเยเว่ชายชราในชุดผ้าป่าน วัวดำตัวใหญ่และอื่นๆก็กระอักเลือดออกมา เมื่อมองดูเสี่ยวหลิน ภายใต้การคุ้มครองของหงเหยียนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะบนตัวนางนอกจากหงเหยียนยังมีน้ำเต้าเล็ก และอาวุธเทวะอื่นๆพร้อมกับการโจมตีระดับกึ่งเทพถูกป้องกัน กิ่งไม้ที่โม่ชิงซูกลายเป็น ก็กลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยทันที สลายไปในฟ้าดิน เพียงแต่สีหน้าของทุกคนค่อนข้างน่าเกลียด เพราะพวกเขาไม่คิดว่า นอกจากศัตรูอย่างอินเทียนตี้ ยังมีต้นไม้เทพหยิน คนนั้นช่างมองไม่ทะลุจริงๆกลับซ่อมแซมเจ้าได้ เสียงของผู้เฝ้าสุสานที่เหลือลมหายใจเพียงครึ่งเดียวดังขึ้น หงเหยียนไม่ได้ตอบเขา เพียงแค่กลับมาเป็นต้าหงเผาคุ้มครองเสี่ยวหลิงเอ๋อ เพราะเขารู้สิ่งที่อยากรู้แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องคุยกับผู้เฝ้าสุสานอีก ผู้เฝ้าสุสานเห็นดังนั้นก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก เขาเพียงแค่ยิ้มแล้วมองเสี่ยวหลิง เด็กหญิงที่น่ารัก เจ้าคือลูกสาวของคนนั้นใช่ไหม เสี่ยวหลิงเอ๋อเบิกตากลมโตมองเขา แล้วพูดว่าท่านปู่ ท่านกำลังจะหมด ผู้เฝ้าสุสานพยักหน้า ใช่แล้วกำลังจะหมด แล้ว แต่ก่อนตายยังได้เจอลูกสาวของคนนั้น ก็ถือว่าเป็นความเมตตาของสวรรค์ เขาเปิดปากด้วยความรู้สึก ราวกับว่าไม่ได้รังเกียจเรื่องที่ตนเองจะตาย กลับมีความรู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อย ท่านผู้อาวุโส ท่านรอดชีวิตจากยุคกูหลิงมาถึงตอนนี้ได้อย่างไร โม่ชิงมองผู้เฝ้าสุสานแล้วถาม ยุคกูหลิงถึงตอนนี้อย่างน้อยก็สองยุค กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ผู้เฝ้าสุสานคนนี้อยู่มาสองร้อยล้านปี ก็ประมาณนั้น ผู้เฝ้าสุสานพยักหน้าเบาๆตายได้ยินดังนั้น ทุกคนก็อดสูดหายใจเข้าลึกๆไม่ได้ อะไรคือปีศาจแก่ นี่สิถึงจะเรียกว่าปีศาจแก่ที่แท้จริง พร้อมกันนั้นในดวงตาของทุกคนก็ปรากฏความสงสัย ในเมื่อผู้เฝ้าสุสานสามารถรอดชีวิตจากยุคกูหลิงมาถึงตอนนี้ได้ ก็น่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโม่ชิงซูได้อย่างไร ข้าเป็นเพียงวิญญาณโลก ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้ ข้อดีเพียงอย่างเดียวคือ หากโลกเล็กๆนี้ไม่ถูกทำลาย ข้าก็จะสามารถอยู่ต่อไปได้ ราวกับมองเห็นความคิดในใจของหลายคน ผู้เฝ้าสุสานอธิบาย อย่างนั้นเหรอโม่ชิงและคนอื่นๆก็เข้าใจ และท่านผู้อาวุโสตอนนี้จะเปลี่ยนได้อย่างไร หลี่ซินเยเว่พูดอย่างสงสัย สุสานเทพยังอยู่ไม่ใช่เหรอ ตามที่ผู้เฝ้าสุสานพูด เขาจะใกล้ตายได้อย่างไร วิญญาณต้นไม้นั่นดูดพลังโลกในตัวข้าไป ผู้เฝ้าสุสานอธิบาย พลังโลกเหรอทุกคนได้ยินก็ขมวดคิ้วแน่น นี่มันอะไรกัน รอให้พวกเจ้าถึงระดับเทพ ก็จะรู้ว่าอะไรคือพลังโลก ผู้เฝ้าสุสานโบกมือ ไม่ได้อธิบายมาก พูดจบเขาก็ยิ้มแล้วมองเสี่ยวหลิง เด็กหญิงข้ามีของวิเศษบางอย่าง มอบให้เจ้าเถอะ เสี่ยวหลิงได้ยินก็ถามอย่างสงสัย ของวิเศษอะไร ลูกชิ้นเนื้อใหญ่เหรอ ลูกชิ้นเนื้อใหญ่เหรอผู้เฝ้าสุสานได้ยินก็อดตะลึงไม่ได้ นี่มันอะไรกัน หลี่ซินเยเว่ก็อดหัวเราะไม่ได้ทันที เพราะเขารู้ว่า ลูกชิ้นเนื้อใหญ่ที่เสี่ยวหลิงเอ๋อพูดถึงคืออะไร วัวดำตัวใหญ่ที่อยู่ข้างๆหลี่ซินเยเว่ก็อดที่จะหนีบขาสองข้างไม่ได้ อะไรกัน ผู้เฝ้าสุสานค่อนข้างงง ถามอย่างงุนงง ก็คือของที่อยู่บนตัวนิวหนิว เสี่ยวหลิงเอ๋อพูดอย่างไร้เดียงสา ขณะผู้สายตาก็จับจ้องไปที่วัวดำตัวใหญ่ ได้ยินดังนั้น สายตาของคนอื่นๆก็จับจ้องไปที่วัวดำตัวใหญ่ พวกเขาก็สงสัยมากว่า ของอะไรกันแน่ ที่ทำให้นายท่านน้อยของตนเองสนใจ ในไม่ช้าพวกเขาก็ตะลึงงัน เพราะสายตาของเสี่ยวหลิน จับจ้องไปที่ใต้หางของวัวดำตัวใหญ่ บนสิ่งที่เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เสี่ยวหลินกลับยังสนใจสิ่งนี้ หลี่ซินเยเว่กับมู่หลินมองหน้ากันก็ขำเล็กน้อย โมเมื่อเห็นคนมากมายจ้องมองตนเอง วัวดำตัวใหญ่ก็ร้องประท้วงทันที ถึงขนาดที่ทั้งหน้าวัวก็อดแดงไม่ได้ ขาสองข้างก็ชิดกันมากขึ้น เขารู้สึกว่าวันนี้ของวิเศษของตนเองอาจจะไม่ปลอดภัย เออฮ่าฮ่า อันนี้ข้าให้ไม่ได้ ผู้เฝ้าสุสานทั้งอับอาย และทั้งขำ พูดจบเขาก็ขยับนิ้วเบาๆ ของต่างๆก็บินออกมาจากตัว ลอยอยู่รอบๆตัวเขา มีทั้งดาบและมีด ยังมีเจดีย์และอื่นๆ เหล่านี้คือสิ่งที่ข้าเก็บสะสมไว้ แม้วิญญาณเทพแต่กำเนิดข้าจะหายไปแล้ว แต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นอาวุธกึ่งเทวะ เด็กหญิงเหล่านี้ให้เจ้าเถอะ ผู้เฝ้าสุสานพูดอย่างยิ้มแย้ม ตาย เมื่อเห็นของวิเศษสิบกว่าชิ้นที่ลอยอยู่รอบๆตัวผู้เฝ้าสุสาน โม่ชิงและคนอื่นๆก็อดสูดหายใจเข้าลึกๆไม่ได้ เหล่านั้นคืออาวุธกึ่งเทวนะ ทั้งโลกเซียนมีเพียงอินเทียนตี้ที่มีชิ้นเดียว ตอนนี้ผู้เฝ้าสุสานกลับเอาออกมามากมายขนาดนี้ และยังจะมอบให้เสี่ยวหลิงทั้งหมด โม่ชิงและคนอื่นๆมองหน้ากัน บนใบหน้าเต็มไปด้วยความอิจฉา เสี่ยวหลิงไม่ได้สังเกตสีหน้าของพวกเขา เพียงแค่มองอาวุธกึ่งเทวะเหล่านั้นแวบหนึ่ง สุดท้ายก็ส่ายหน้า ท่านปู่เหล่านี้ไม่สวย ข้าไม่เอาอะไรนะ ผู้เฝ้าสุสานได้ยินก็งงไปเลย ไม่สวยก็เลยไม่เอา นี่ชั่วขณะหนึ่ง เขากลับไม่รู้จะพูดอะไร เพราะเท่าที่เขารู้ อาวุธกึ่งเทวะในยุคนี้ เป็นของที่หายากอย่างยิ่ง แน่นอนว่า นี่ก็เป็นของเพียงอย่างเดียวที่เขาตอนนี้สามารถเอาออกมาได้ ไม่คิดว่าเสี่ยวหลิงเอ๋อจะไม่เอา เหตุผลคือไม่สวย แต่เมื่อคิดถึงตัวตนของเสี่ยวหลิงเอ๋อ เขาก็เข้าใจ อาวุธกึ่งเทวะสำหรับคนในยุคนี้ หายากอย่างยิ่ง แต่สำหรับคนนั้น ก็งั้นงั้น เสี่ยวหลิงเอ๋อในฐานะที่เป็นลูกสาวของคนนั้น ไม่สนใจอาวุธกึ่งเทวะก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้เขาก็อับอาย เพราะตอนนี้เขาไม่มีอะไรอย่างอื่นที่จะให้ได้แล้ว และโม่ชิงและคนอื่นๆที่ได้ยินคำพูดของเสี่ยวหลิงเอ๋อ กลับมองผู้เฝ้าสุสานด้วยสายตาที่ร้อนแรง เสี่ยวหลิงเอ๋อไม่ขาดอาวุธกึ่งเทวะ พวกเขาขาด หากได้สักชิ้น พลังจะสามารถก้าวขึ้นไปอีกระดับแน่นอน งั้นเหล่านี้ก็มอบให้พวกเจ้าเถอะ ผู้เฝ้าสุสานมองโม่ชิงและคนอื่นๆแวบหนึ่ง พูดขึ้นมาว่า ได้ยินดังนั้นโม่ชิงและคนอื่นๆก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที ขอบคุณท่านผู้อาวุโส ขอบคุณนายท่านน้อย กลุ่มคนรีบพูด เพราะพวกเขารู้ดีว่า หากไม่มีเสี่ยวหลิงเอ๋อ ไม่มีใครสามารถหาที่นี่เจอ เช่นเดียวกัน หากไม่ใช่เสี่ยวหลิงเอ๋อเลือกที่จะไม่เอาอาวุธกึ่งเทวะเหล่านั้น ผู้เฝ้าสุสานก็จะไม่มอบให้พวกเขา อาจจะพูดได้ว่าทุกอย่างก็เพราะเสี่ยวหลิงเอ๋อ คิกคิกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสี่ยวหลิงเอ๋อหัวเราะคิกคัก เผยให้เห็นเขี้ยวเล็กๆสองซี่ จากนั้นผู้เฝ้าสุสานก็ไม่ผิดคำพูด แบ่งอาวุธกึ่งเทวะทั้งหมดให้ทุกคน แม้แต่วัวดำตัวใหญ่ มู่หลินชายชราที่เป็นมดก็ได้คนละชิ้น ถืออาวุธกึ่งเทวะ บนใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะ นี่คือของที่มีเพียงอินเทียนตี้เท่านั้นที่มี ตอนนี้ตนเองกลับได้มา ข้าจะสลายไปแล้ว เด็กหญิงอย่าลืมฝากความคิดถึงถึงพ่อของเจ้าด้วย ผู้เฝ้าสุสานถอนหายใจยาว พูดขึ้นมาว่าอืมอืม เสี่ยวหลิงพยักหน้าอย่างว่าง่าย เมื่อเขาพูดจบ ร่างของผู้เฝ้าสุสานก็สลายไป พี่สาวเรากลับกันเถอะ เสี่ยวหลิงมองหลี่ซินเยเว่ เมื่อสบสายตาของนาง หลี่ซินเยเว่ก็พยักหน้า โม่ชิงและคนอื่นๆเห็นดังนั้น อยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็กลืนกลับเข้าไป พวกเขายังอยากจะไปหาโอกาส แต่ความปลอดภัยของเสี่ยวหลิงสำคัญกว่า พวกเขาก็ทำได้เพียงยอมแพ้ อีกอย่างสุสานเทพก็ไม่หายไปไหน ค่อยมาทีหลังก็ได้ พวกเจ้าอยากได้โอกาสที่นี่ก็ไปหาเถอะ นายท่านน้อยมีค่าอยู่ คำพูดของหงเหยียนก็ดังขึ้นในหัวของโม่ชิงและคนอื่นๆโม่ชิงเหล่านี้สำหรับเสี่ยวหลิงไม่ได้มีประโยชน์มากนัก แต่ก็ดีที่ซื่อสัตย์ ให้ประโยชน์บ้างก็ไม่เป็นไร อีกอย่างให้โม่ชิงและคนอื่นๆเอาโอกาสที่นี่ไป ก็ดีกว่าปล่อยให้คนอื่น เพราะคนที่ได้โอกาสทีหลังอาจจะ ตกไปอยู่ในค่ายของอินเทียนตี้ ขอรับขอบคุณท่านผู้อาวุโส โม่ชิงและคนอื่นๆพยักหน้าอย่างตื่นเต้น ทันใดนั้นเสี่ยวหลิง หลี่ซินเยเว่มู่หลินก็ออกจากสุสานเทพ มาถึงถ้ำของผู้อาวุโสโม่ กลับมาแล้วเหรอเมื่อเห็นเสี่ยวหลิน บนใบหน้าที่แก่ชราของผู้อาวุโสโม่ ก็ปรากฏรอยยิ้มที่ใจดีทันที อืมอืมคุณย่า ข้าอยากกินของอร่อย เสี่ยวหลิงเอ๋อพยักหน้าอย่างว่าง่าย พูดแทรกได้สิ ย่าจะไปทำให้เจ้าเดี๋ยวนี้ ผู้อาวุโสโม่ไม่ได้ถามมาก ยิ้มแล้วพยักหน้า แล้วก็เดินเข้าไปในครัวเพื่อทำอาหาร ในไม่ช้า อาหารโต๊ะใหญ่ก็ถูกวางไว้เบื้องหน้าเสี่ยวหลิงเอ๋อ ล้วนเป็นของที่นางชอบกิน คุณย่าวัวดำตัวใหญ่ ข้ามารับพวกท่าน ข้าเจอท่านแม่แล้ว พวกท่านไปอยู่กับท่านแม่กับข้าได้ไหม เสี่ยวหลิงกินไปพลางถามไปพลาง นี่ผู้อาวุโสโม่ได้ยินก็ลังเล คิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ส่ายหน้าหลิงเอ๋อ ข้าแก่แล้วขาไม่ดี ไม่ไปดีกว่า หากเป็นไปได้ เจ้ามีเวลามาเยี่ยมข้า ข้าก็พอใจแล้ว แม้เขาจะไม่รู้ว่า ตอนนี้สองแม่ลูกเสี่ยวหลิงเอ๋อ อยู่ในสถานการณ์แบบไหน แต่อยู่มาหลายหมื่นปี สายตาก็ยังพอมี ผู้แข็งแกร่งในแดนเซียนมากมายตามเสี่ยวหลิงเอ๋อมาที่นี่ ย่อมต้องมาเพื่อปกป้องเสี่ยวหลิง กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ เสี่ยวหลิงเอ๋อมีศัตรู เขาเป็นเพียงระดับนั้น อยู่ข้างๆเสี่ยวหลิงเอ๋อจะเป็นเพียงภาระ สู้อยู่ในโลกวิญญาณแท้ดีกว่า วัวดำตัวใหญ่ก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ เออ เอาล่ะในอนาคตข้าจะมาเยี่ยมพวกท่านแน่นอน เสี่ยวหลิงได้ยิน ก็พยักหน้าอย่างเชื่อมั่น กินข้าวเสร็จ ท่ามกลางสายตาที่อาลัยอาวรณ์ของผู้อาวุโสโม่กับวัวดำตัวใหญ่ เสี่ยวและคนอื่นๆหายไปจากขอบฟ้า ทะเลเจี้ยล้วนในจวนของไปอวิน ท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว เสี่ยวหลินวิ่งเข้าไปในจวน ตะโกนว่ากลับมาก็ดีแล้ว ไปอวินกอดนางไว้ในอ้อมแขน ยิ้มอย่างอ่อนโยน คิกคิกเสี่ยวหลินซบอยู่ในอ้อมแขนของนาง ใช้หัวเล็กๆถูไถไม่หยุด แต่ทันใดนั้น เสี่ยวหลิงเอ๋อก็ตะลึงงัน มองไปยังทิศทางหนึ่งในลาน ในดวงตาที่สดใสเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ท่านปู่ท่านคือใคร เขาพูดถาม ท่านปู่เหรอไปอวินได้ยิน ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย มองตามสายตาของเสี่ยวหลิงเอ๋อไป หลี่ซินเยเว่ มู่หลิน ชายชราที่เป็นมดก็เช่นกัน นายท่านน้อยไม่มีคน ชายชราที่เป็นมดมองซ้ายมองขวาแล้วพูดอย่างสงสัย มู่หลินกับหลี่ซินเยก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะที่นั่นว่างเปล่าจริงๆไม่มีอะไรเลย แต่พวกเขารู้ว่าเสี่ยวหลิงเอ๋อไม่โกหก ในเมื่อนางบอกว่ามีชายชรา ก็ต้องมีแน่นอน ใครไปหวิงเยียนตะโกนเสียงต่ำ ขณะพูด เขายื่นมือไปชี้ไปทางนั้น พลังแก่นแท้อันน่าสะพรึงกลัวรวมตัวกันที่นิ้วของเขา สุดท้ายก็กลายเป็นโซ่สีขาวพุ่งเข้าไป จากพลังที่ระเบิดออกมาไม่ยากที่จะเห็นว่า ไปอวินในตอนนี้ ระดับบำเพ็ญเพียรกลับคืนสู่ระดับราชาเซียนแล้ว เพราะเสี่ยวหลิงเอ๋อก่อนหน้านี้ เอาท้อเซียนเทียนหลิงมาให้เขาไม่น้อย มีทรัพยากรบำเพ็ญเพียร ระดับบำเพ็ญเพียรของเขาย่อมต้องฟื้นฟูเร็ว แต่เมื่อโซ่สีขาวพุ่งเข้าไปถึง กลับหายไปในอากาศ ราวกับหินจมทะเล หรือราวกับถูกอะไรบางอย่างกลืนกินไป หึเมื่อเห็นดังนั้น ไปอวิเอ็นเยียนก็หือเสียงหนึ่ง เชือกสีแดงที่พันอยู่บนมือก็บินออกไป สุดท้ายก็กลายเป็นป่าสีแดง หลิงแดงนี้คืออาวุธประดับจักรพรรดิประจำกายของเขาที่สามารถ เปลี่ยนเป็นดาบเพื่อฆ่าคนหรือเปลี่ยนเป็น เชือกเพื่อมัดคน และยังมีมิติเก็บของขนาดใหญ่ เห็นเพียงไปหวิงเยียนยกมือขึ้นเบาๆนิ้วที่เรียวยาว และขาวผ่องประสานกันแล้วโบกในอากาศเบาๆทันใดนั้นหลิงแดงเหมือนงูที่ได้รับคำสั่งจากเจ้านาย พุ่งไปยังทิศทางที่เสี่ยวเหลียนมอง ความเร็วเรียกได้ว่าพริบตาเดียว เฮ้อเสียงถอนหายใจที่แก่ชราก็ดังขึ้น จากนั้นมือที่ดูแห้งเหี่ยวก็ยื่นออกมา จับหลิงแดงไว้ ดูเหมือนว่า มือข้างนั้นเหมือนมาจากอีกมิติหนึ่ง ยื่นออกมาหลิงแดงที่ถูกจับก็ไม่สามารถขยับได้ทันที ทันใดนั้นสีหน้าของไปอวินก็เคร่งขรึมลง กลับสามารถจับอาวุธประดับจักรพรรดิประจำกายของเขาได้ด้วยมือเปล่า แม้หงหลิงจะเพราะเหตุผลที่เขาเกิดใหม่ ไม่เท่าเมื่อก่อน แต่ตอนนี้พร้อมกับการฟื้นฟูระดับบำเพ็ญเพียร หงหลิงก็กลายเป็นอาวุธประดับราชาเซียน และเพราะเคยเป็นอาวุธประดับจักรพรรดิ แม้จะเป็นเพียงอาวุธระดับราชาเซียน ก็แข็งแกร่งกว่าอาวุธระดับจักรพรรดิเซียนทั่วไป ประกอบกับเขาผลักดันด้วยตัวเอง อาจจะพูดได้ว่าแม้แต่จักรพรรดิเซียน ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้หงหลิงไม่สามารถขยับได้ ส่วนเซียน แม้จะทำได้ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะง่ายดายขนาดนี้ ดังนั้นคนผู้นี้ต้องเป็นผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิ ท่ามกลางสายตาที่เคร่งขรึมของไปอวิน มิติเบื้องหน้าหงหลิงก็บิดเบี้ยว จากนั้นชายชราคนหนึ่งก็ปรากฏตัวในสายตาของทุกคน แห้งเหี่ยวนี่คือความประทับใจแรกของหลายคนที่มีต่อชายชรา ชายชราดูเหมือน เหมือนคนที่เลือดทั้งตัว ถูกดูดออกไป ผอมแห้ง ทั้งตัวไม่มีเนื้อเลย หากมองอย่างละเอียดก็จะรู้สึกว่า ชายชราคนนี้เหมือนต้นไม้แก่ที่ใกล้ จะตาย สรุปก็คือ ชายชราเป็นคนรูปร่างสูง และผอมจนไม่เป็นคนแล้ว บรรพบุรุษแห่งแดนต้องห้ามเทียนหลิงนักพรตต้นไม้ ไปอวินมองชายชราที่แห้งเหี่ยว สีหน้าเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นหนึ่งในเจ้าของโลกเซียนเมื่อก่อน